ง และผู้รักประชาธิปไตย วันนี้มาเร็วนิดนึงครับ พอดีมีงานจะต้องไป ร่วม <laughs> แถววัดนะครับแถววัดงานวัดอะตอนเย็นนะครับ ใส่ชุดดำนี่แหละไม่ต้องถอดเลยนะครับไทยดำเสื้อขาวเนี่ย คือ รายการยุทธศาสตร์คนเสื้อแดงมาถึงจุดที่ อยากให้พี่น้องได้ มีความมั่นใจ คนเสื้อแดงเราอยู่ เป็นจะบอกว่าเป็นเสาหลัก ให้กับชาติเลยก็ว่าได้พูดคำโตไหม <laughs> นั่นก็คือเราคือผู้ถูกเลือกให้มาสร้างประชาธิปไตยให้ประเทศไทย พวกเราคือคนถูกเลือกให้มาเป็นคน ออกแบบทำพิมพ์เขียวตอกเสาเข็มขึ้นโครงสร้างประชาธิปไตยให้ประเทศนี้ ก่อนที่พวกเราจะจากโลกนี้ไปใช้คำนี้เลยครับ ผมจะใช้เวลาไม่นานครับวันนี้ พอจะไปงานศพ <laughs> นะแต่วัดบึงทองหลางเนี่ย มีเรื่องที่อยากจะพูดเอาเรื่องเดียวก็ได้ นั่นก็คือเรื่องพี่น้องคิดว่ายังไง กรณีที่ล่าสุด นะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองคนน้นไปคนนี้มานะคนนั้นออกคนนั้นเข้า ล่าสุดที่เชียงใหม่ ผู้สมัครสสเขต2ครับเป็นบอกว่าเป็นมาจากผู้สนับสนุน มาจากกลุ่มที่ ปันใจ เหมือนกับว่าจริงๆแล้วไม่ปันใจอ่ะเขาสนับสนุนพรรคประชาชน แต่วันนี้เหมือนกับไม่รู้เส้นใหญ่หรือว่าใช้อะไร มาลงพรรคเพื่อไทย ครั้งที่แล้วก็ลงสมัคร อะไรฮะระดับเลือกตั้งท้องถิ่นก็ส่งคนลงสมัครทั้งสจอะไรแข่งกัน พี่น้องคนเสื้อแดงที่ภาคเหนือครับที่เชียงใหม่ก็ไม่พอใจ ออกแถลงการอ่าน เรียกว่าเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงเลยครับ ผม เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกดีมากนะคุณ อะไรเอ่ยนะครับ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามา คุณ อะไรนะคุณวัชรรัตน์นะสวัสดี ที่ว่าอ๋อจากฟินแลนด์เลยครับสวัสดีครับพี่จากฟินแลนด์นะครับสวัสดีครับคุณนีสวัสดีครับ คุณพิไลสวัสดีครับพี่พยากรสวัสดีครับ <laughs> สงขลาฝนหยุดแล้วหลายวันขอบคุณมากครับพี่ ก็คือผมจะใช้เวลาไม่นานแต่ว่าให้พี่น้องได้จำได้วันนี้พูดอะไร คือบรรยากาศมันเข้มข้นครับดีมากเลย แต่ว่าคนเสื้อแดงเราต้องเป็นหลัก เราต้องเป็นหลักลากแก้วลากฝอยเป็นกิ่งก้านสาขาให้พรรคเพื่อไทย ให้ฝ่ายประชาธิปไตย เรามีคุณทักษิณเป็นผู้นำจิตวิญญาณการต่อสู้ เรายกย่องบุคคล ที่อยู่ในเรือนจำคลองเปรมครับ คุณทักษิณ เป็นรัฐบุรุษ นะเล่ร่อนอยู่ต่างประเทศ 17 ปี มาประเทศไทยถูกขังที่ โรงพยาบาลกรุงเทพ 6 เดือนไม่ใช่โรงพยาบาลตำรวจ 6 เดือน วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในเรือนจำ 6 เดือนไม่นับ <laughs> เป็นของแถมโบนัส <laughs> เราก็ถือว่าคุณทักษิณเป็นรัฐบุรุษ นะเป็นผู้นำจิตวิญญาณการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทุ่มเท ทั้งตระกูลก็ได้ก็ว่าได้ คนร่ำรวยระดับแสนล้านครับมีธุรกิจอยู่ทั่วโลก วันนี้บ้านเกิดท่านเชียงใหม่ มีพี่น้องคนเสื้อแดงและ คนรักประชาธิปไตยมา แถลงการต่อต้านผู้สมัคร <laughs> ที่มาจากกลุ่มโน่นเลยครับ เห็นบอกว่ามาจากกลุ่มพรรคประชาชน ที่ปันใจมาเป็นยังไงครับเรื่องนี้ดูดีมากเลยสำหรับผมนะ กรรมการบริหารพรรคหรือผู้ใหญ่ในเชียงใหม่ต้องฟังครับต้องฟังพี่น้องประชาชน ต้องหาข้อยุติต้องมาคุยกันต้องมานั่งเจรจากันว่าเป็นยังไง นี่คืออะไรครับนี่คือการเมืองที่จะพัฒนาไปแบบ หลายคนอาจารย์สุนัยอยู่อเมริกาบอกว่าการเมืองไทยยังล้าหลังผมว่าไม่ล้าหลังแล้วครับวันนี้ <laughs> ในความรู้สึกนะครับ รู้สึกว่ามันจะคนรู้สึกมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ นะแม้อาจจะไม่นั่นนี่นั่นอาจจะไม่มากมายก่ายกองแต่ว่าดีครับ เราเริ่มต้นมองเห็นเปลือกกระพี้แก่นแกนเห็นรากฝอยกระจายไปทั่วที่ยึดโยง รู้สึกมีความเป็นเจ้าของมีส่วนร่วมพี่น้องที่เชียงใหม่ ที่จังหวัดชลบุรีครับบ้านใหญ่ชลบุรีคุณปลื้ม วันนี้ก็ไปจับมือกับนายเสี่ยเฮงซึ่งเป็นลูกน้องเก่าของกลุ่มกำนันเปาะสนธยาคุณปลื้ม กับเนี่ยวิทยาคุณปลื้ม วันนี้พวกเขาก็ย้าย จากเพื่อไทยเล่ร่อนไป อยู่กับพรรคสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน วันหนึ่งจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับ กลุ่มพายสนธยาคุณปลื้มที่ชลบุรีเนี่ยก็ทำการเมืองเล่นการเมืองก็เพียงแต่ปกป้องธุรกิจ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีพัทยาที่ น้องชายคนหนึ่งเป็นนายกเมืองพัทยา แต่อนาคตข้างหน้า การเมืองเป็นเรื่องของคนระดับประเทศ จะเป็น บ้านใหญ่ในท้องถิ่น จะมาทำการเมือง ก็คงจะเป็นเรื่องไม่ง่ายวันนี้เราก็มองเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยก็จะกลายเป็น อะไรครับเป็นพรรคเฉพาะกิจแทนพลังประชารัฐ กวาดต้อนคนนั้นคนนี้เข้ามาพวกเรารู้สึกเฉยๆครับไม่ได้รู้สึกกระตือรือร้นไม่ได้รู้สึกว่าดีหรือไม่ดี จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับก็กวาดเข้าไปเลยครับไม่ว่ากันเห็นนายเฮงอะไรเนี่ย นายตาโตๆบอกว่ายุติกันมีปัญหาในพื้นที่ก็คงจะแบ่งครับแบ่งกันไปนู่นนี่นั่นแต่ที่สมุทรปราการครับเห็นบอกว่า บ้านใหญ่สมุทรปราการไม่ใช่ว่าวัฒนานะครับ ลูกสาว ของลูกชายนายเอ๋ชนสวัสดิ์ ลูกของคุณนันทิดาแก้วบัวสายครับที่เคยเป็นปฏิริษีเบอร์ต้นๆของภูมิใจไทย เป็นว่าที่ลูกสะใภ้นายกอนุทินชาญวีรกูลนี่ครับ พอดีอินหนูเนี่ยชื่อชนธิดาใช่ไหมครับ นะแม่ชื่อนันทิดาลูกชื่อชนธิดา พ่อชื่อชนสวัสดิ์เอาชื่อพ่อแม่เอาบวกกันเป็นชนธิดา ก็เลิกลากัน นะเขาบอกว่าลูกนายหนูผีเนี่ยก็เหมือนพ่อเลยครับจนเจ้าชู้ <laughs> มีหลายเมีย วันนี้ก็ไปจีบใครรักใครไม่รู้ เอาเป็นว่าความเจ็บช้ำน้ำใจของหนูไอ้ชนธิดาเนี่ย ก็บอกว่าจะมาเปิดตัวเพื่อไทยทั้งแม่ทั้งลูกก็ต้องรอดูก็เป็นยังไง ก็บ้านใหญ่ไม่ใช่วัฒนาสวเหมาครับแต่เป็นลูกสะใภ้ กับหลานคนหนึ่งจะมาอยู่ที่นี่แต่บ้านใหญ่สมุทรปราการของพวกเราก็ยังเป็น นี่อยู่ครับยังเป็นตระกูลอันเนี้ยอะไรนะตระกูลไอ้เนี่ยครับคุณอะไรตระกูลอิมพีเรียนเจ้าของอิมพีเรียลครับนะสงครามกิจเลิศไพโรจน์ก็ยังอยู่พวกเรา นะยังไม่ไปไหนครับ และก็ที่ ผมคิดว่าเป็นจุดอ่อนไหว วันนี้ครับนั่นก็คือ ที่อุบลราชธานี จังหวัดอุบลเนี่ยไม่เคยถูกยึดครองโดยพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง เมื่อก่อนนี้เราเห็นคนประชาธิปัตย์ได้รับการเลือกตั้งทั้งที่อยู่อีสานนะครับ นั่นแสดงว่าอุบลเนี่ยมีอะไรพิเศษที่ยังมองไม่ออกบอกไม่ถูก ดูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสสอุบลคนหนึ่งจากพรรคประชาธิปัตย์ ระดับรองหัวหน้าพรรค วันนี้ก็ ศาลพิพากษา ให้ติดคุกจากการประพฤติมิชอบทุจริตคอร์รัปชัน ชื่ออะไรเราไปดูครับ นะลองดูครับว่าชื่ออะไร ไหนบอกว่าประชาธิปัตย์ไม่โกงไม่คอร์รัปชัน วันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าที่อุบลเนี่ยครับสสประชาธิปัตย์เป็นรัฐมนตรีด้วยครับ วันนี้ก็จับ โดนข้อหาติดคุกไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ เราเห็นการเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อีสาน สิ่งที่อ่อนไหวสำหรับผมนะครับก็คือนายชูวิทย์กุย ชูวิทย์กุยมีลูกสาวคนสวยชื่อเล่นชื่อคุณการ ชื่อเต็มๆสุดารัตน์ นะไม่ใช่เกยุราพันธ์นะครับสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบ เธอทำงานดีครับลงพื้นที่โอทำไลฟ์สดโดดเด่นไปดูถนนไปดูชาวบ้านออกงานไปงานบวชงานบุญงานศพงานแต่งงานไปหมดครับ เป็นคนวัยทำงานเป็นคนอยู่ในวัยหนุ่มสาวทำงานดีมากเลย วันหนึ่งพ่อนายกุย คุณพ่อกุยก็ จะถูกทาบทามถูกเกี่ยวพาราสีหรือไงไม่รู้ จากนายไอ้เนี่ยเขาไอ้กล้าทำ นายธรรมนัสไปอยู่ กับ นายหนูผี กับภูมิใจไทยแล้วเป็นรัฐบาลครับ วันนี้ก็โดนเล่นจากพรรคประชาชน เพื่อที่จะปกป้องนายหนูผีก็เล่นเอาธรรมนัสแทน เพื่อไทยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ วันนี้ก็พรรคนาย กล้าธรรมเนี่ยจะโดนเล่นงาน แทนนายหนูผี แต่เพื่อไทยคงไม่ได้ไปเล่นงานนายกล้าธรรมนะครับไอ้พรรคไอ้นายธรรมนัสหรอกแต่จะเล่นผ่าหัวใจเลยครับเจาะที่กล่องดวงใจซัดสมองที่นาย หนูผีอนุทินเลย พรรคประชาชนจะว่ายังไงก็เป็นเรื่องประชาชน เล่ห์เหลี่ยมก็เริ่มจะมีครับเด็กไอ้อุดมการณ์ฟันน้ำนมพรรคประชาชนนะครับเริ่มต่อรองเอาธรรมนูญเอารัฐธรรมนูญมาต่อรอง <laughs> เอามาต่อรองว่าโน่นนี่นั่น ก็ยังแบบพวกไอติมนะครับนายไอติมนายพลิตวัชรศิลป์ ก็เริ่ม ผ่านโซเชียลโน่นนี่นั่นเราก็เห็นแต่ว่า สิ่งที่ผมพูดก็คือว่า วันนี้เนี่ยผมสงสารสุดารัตน์ นะไม่ใช่เกยุราพันธ์สุดารัตน์พิทักษ์ความนรก วันนี้เธอเหมือนกับถูกพรรคพวกในพรรคเพื่อไทย จะเพื่อนๆอาจจะกันแน่กันแหนว่าพ่อทรยศพ่อไปอยู่ กับกล้าธรรมไปอยู่กับไอ้นั่นไปอยู่กับธรรมนัส นะแป้งมันจากออสเตรเลีย วันนี้เธออาจจะรู้สึกอาย อาจจะรู้สึก ท้ออาจจะรู้สึกอายรู้สึกว่า ในพรรคกันแน่กันแหนอาจจะมั่งต่อหน้ารับหลังอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เหมือนกับ เป็นตัวแปลกปลอมในพรรคเพื่อไทยแล้ว วันนี้เห็นบอกว่ามีการลบรายชื่อ วันนี้มีการ ถอนรายชื่อออกจากกลุ่มลายสสเพื่อไทย อาจจะมีการลาออกไปอยู่คุณพ่อ แต่ว่าการที่เธอลาออกไปเนี่ยออกจากเฉพาะในกลุ่มไลน์นะครับ ยังไม่ได้ลาออกจากสสครับ แต่ว่าการจะลงสมัครรับเลือกตั้ง จะต้องเป็นสมาชิกกี่วันครับเนี่ยลองดูแล้วกันว่า ถ้าเลือกตั้ง45วันเนี่ยเป็นสมาชิก30วันมันจะพอไหมเนี่ย ถึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้ง เห็นบอกว่าจะต้องเป็นสมาชิกไม่ต่ำกว่า90วันหรือเปล่าครับ ถึงจะมีสิทธิ์ลงเลือกตั้ง เราไปดูครับข้อนี้กฎหมายง่ายๆอยู่มีตัวเลขอยู่แต่ว่าผมจำไม่ได้ ผมเป็นห่วงว่าถ้าจะมีการเลือกตั้ง ถ้าอินู การคุณสุดารัตน์ไม่ลาออกจากเพื่อไทยวันนี้ อาจจะหมดสิทธิ์ ถ้ามีการ หมายความว่าถ้าจะเลือกตั้งใน90วันจะทันไหม ถ้าเกิดเดือนหน้า ประมาณกลางเดือนยุบสภาเพราะเพื่อไทยเล่นแน่ ลากนายหนูผีมาขึ้นเขียงสับแน่ หลายเรื่องครับทั้งเรื่องใหม่เรื่องเก่าตามมาอีกเป็นพรวนเลย ในขณะที่ร้อนๆเลยเนี่ย พรรคกล้าธรรมเนี่ยอาจจะโดนอภิปรายจากพรรคประชาชน วันนี้ล่าสุดสสพรรคกล้าธรรมจากจังหวัด สงขลามั้งครับ นายชัชนนท์เนี่ยนายอะไรสักอย่างเนี่ย นะนายชัดอะไรชื่อชัดๆเนี่ยชอช้าง ถูกไอ้ปปสยึดทรัพย์ 100 กว่าล้านครับ นี่ก็เป็นการเริ่มต้นและเริ่มต้นเล่นงานพรรคกล้าธรรมแล้วสสจากภาคใต้ของกล้าธรรมโดนยึดทรัพย์ตั้งข้อหาไอ้เนี่ย ฟอกเงินข้อหาสแกมเมอร์ข้อหาคอลเซ็นเตอร์เลยเนี่ย ซึ่งมันก็จะโยงมาถึงนายธรรมนัส วันนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการอภิปรายพรรคประชาชนอภิปรายเต็มที่เลย ถ้าพรรคเพื่อไทย ถ้าพรรคประชาชนโหวต ไม่ไว้วางใจนายธรรมนัส แล้วพรรคเพื่อไทยจะกล้าโหวตสวนหรือเปล่าครับ มันต้องโหวตเอาออก ต้องโหวตให้นายไอ้ธรรมนัสออก หลุดจากตำแหน่งครับ แล้วสุดท้ายก็คือไม่รู้จะตั้งใครมา นายอนุทินก็น่าจะต้องเอาพรรคกล้าธรรมออก แล้วเสร็จแล้วก็คือพรรคกล้าธรรมก็มาเป็นฝ่ายค้านทีนี้ แล้วคนพวกนี้ก็จะ กินแหนงแทงใจกัน ในขณะที่พรรคเพื่อไทย อภิปรายนายหนูผีเต็มที่เลยซัดกันเต็มที่เลยครับแต่วันนี้พรรคประชาชนก็ออกมา ยืนกรานออกมานั่งยันนอนยันว่านายหนูผีอนุทินยังไม่มีความผิดร้ายแรงเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติทหารขาขาดแค่คนเดียวไม่เป็นไรสมัยอุ๊งอิ๊งเนี่ยขาขาดไปแล้ว 5-6 คน มีคนตายประชาชน17 คนทหาร 13-14 คน ไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะฉะนั้นคุณอนุทินผ่าน <laughs> ถามว่าพรรคเพื่อไทย โหวตไม่ไว้วางใจอนุทิน และพรรคประชาชน งดออกเสียง นายอนุทินก็ยังอยู่ต่อได้ นี่คือการเมืองที่เล่นประเภท อะไรครับ นะ ศาสตร์แห่งความหน้าด้าน นะศาสตร์แห่งความหน้าด้าน ศาสตร์แห่งความหน้าด้าน เราจะได้เห็นกันว่าเล่ห์เหลี่ยมของพรรคประชาชนเป็นยังไงพรรคเพื่อไทยเป็นยังไง คุณสุดารัตน์ผมอยากเรียกร้องว่าอย่าเพิ่งลาออกจากเพื่อไทย เพราะคุณพ่อไปคนเดียวก็ ไม่เป็นไรให้ออกไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดไปแล้ว แล้วก็ต้องกลับมาเป็นฝ่ายค้าน แล้วคุณจะต้อง มาอยู่กับพรรคกล้าธรรมที่โดนเล่นแล้วคุณจะลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วมันจะได้กลับมาเป็นสสอีกหรือเปล่าผมก็เสียดายครับคนทำงานดีมีฝีมือ เพราะว่าในอนาคต การเมืองมันจะมีการเลือกตั้งแบบเลือกเป็นพรรค ทั้งสองใบครับ ทั้งแบบบัญชีรายชื่อทั้งแบบเขตเลือกตั้งมันจะพัฒนาขึ้น การเมืองจะใช้เงินซื้อเสียงได้แต่คนอาจจะไม่เลือกเพราะเงิน จะเลือกเพราะนโยบายเลือกเพราะมันจะเป็นการเมืองระดับโลกเชื่อมโยงกับชาวโลกเขา ประชาชนในชนบทในเมืองไม่ว่าจะเป็นเขตเชียงใหม่ขอนแก่นอุบลอุดร จันทบุรีระยองตราดหรือจังหวัดภาคใต้ วันนี้ไม่มีใครยึดครองโดยตรง เราจะได้เห็นว่าการเมืองแบบวูบวาบอย่างประชาชนนั้น ยังจะอยู่ต่อไปได้ไหม การเมืองแบบกวาดทุกบ้านใหญ่มาไว้กับตัวเองอย่างพรรค ภูมิใจไทย ที่เรียกว่าเป็นพรรคสีน้ำเงินเนี่ย แทนพรรคพลังประชารัฐของไอ้เสป้อม ของไอ้บิ๊กป้อมเนี่ย ของประวิตรเนี่ยจะไปต่อได้ไหม ในขณะที่พรรคเพื่อไทยจะลากไส้ ขุนพลระดับพรรคการทั้งนั้นเลยเล่นกับปฏิวัติเล่นกับไอ้พวกเผด็จการมาแล้ว เล่นกับประยุทธ์ประวิตรอนุพงษ์มาแล้วซัดกันมา เรียกว่าขุนพล ฝีมือระดับพรรคการนั่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นคุณจตุรนต์คุณสุทินคุณหมอชลน่านคุณจิราพรใครต่อใครอีกเยอะครับ นะฝีมือระดับ นั่นทั้งนั้นเลย มันจะเหลือไหมครับเนี่ย นะมันจะเน่าการเลือกตั้งใกล้เข้ามาแต่คนจะจำได้ว่า พรรคเพื่อไทยได้ลากไส้ พรรคภูมิใจไทยอะไรบ้าง เวลาไปหาเสียงเลือกตั้งพรรค เพื่อไทยแทบไม่ต้องไปกล่าวหาโจมตีเลยมันอยู่ในหัวคนเลย สิ่งที่เขาพูดในสภามันกระจายไปทั่วประเทศ มันจะเน่าหมดเลยครับ พรรคประชาชนจะไปอุ้มจะเป็นไม้ค้ำ บอกว่าไม่ผิด วันนั้นจะเป็นการลากคอพรรคประชาชนลงหลุมด้วยกันเลยครับทั้งประชาชนทั้งไอ้ภูมิใจไทยเลยตายอย่างเขียดครับจาก151คนจะเหลือถึง50คนหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าเกิดไปอุ้มนะครับไปอุ้มเพื่อไทยอ่ะเอาไปอุ้มไอ้ภูมิใจไทยอ่ะ ลองดูครับเพราะว่าเขามีสัญญากันอยู่สองพรรคเนี่ย ว่าเลือกตั้งเที่ยวหน้า จากโพกินกล้วยที่ภาคเหนือว่าพรรคประชาชนจะได้พรรคประชาชนจะได้มากกว่าเพราะคนนิยมชมชอบ <laughs> มีการเล่น fake news เดี๋ยวนี้มีการ fake news ทั้งผ่านในไอ้นี้ครับ YouTube ทั้งผ่าน YouTube ทั้งช็อตทั้งอะไรต่ออะไรทั้งเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วก็มีเพลงประกอบ ออกมาว่าโอ้ดีครับสกัดกันทุกรูปแบบเลยเราจะได้เห็นกันว่าเป็นไง วันนี้ก็อยากพูดแค่นี้ครับ ผมอยากไฮไลท์อยู่ที่คุณสุดารัตน์ นะสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบครับยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวที่ทำงานได้ อยากให้พรรคเพื่อไทยเห็นใจเธอยังอยากให้ อะไรครับอยากให้ดึงกันไว้ก่อนอยากให้ขอให้อยู่ก่อนอย่าเพิ่งออกไปเพราะตอนเนี้ย พรรคคุณพ่อเธอที่ไปอยู่กับกล้าทำเนี่ย กับธรรมนัสเนี่ยลูกผีลูกคนครับเผลอๆเป็นฝ่ายค้านกันอีก จะไปต่อยังไงครับเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้ครับยกเว้นอนุทินยุบสภานะ ยกเว้นอนุทินยุบสภาครับ พวกเราเป็นนักประชาธิปไตยเนาะจะไตเล็กแค่ใหญ่ไม่รู้ครับรู้แต่ว่าในระบอบ มันต้องให้มีการตรวจสอบได้ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย นักการเมืองต้องกล้าให้ฝ่ายตรงข้ามตรวจสอบได้ยกเว้นคุณมีความผิดมากมายมองเห็นชัดเจนเปิดเสื้อออกมาขี้กากเต็มตัวหมดเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็คือตายอย่างเดียว ไม่อยากให้คุณสุรรัตน์ไปเป็น อะไรครับคนหลงทางหลงป่าตุลตุเรกับทุกพ่อคุณลูก นะครับหรือว่าไงฮะ ผมอาจจะพูดผิดก็ได้อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับวันนี้เอาแค่นี้นะ วันหน้าพบกันใหม่อาจจะมีช็อตเล็กๆให้ฟังครับนะครับ ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ